Club Friday Show.
แปลว่าในวันที่ไปทำพิธีที่กับสมเด็จพระวรรณรัตน์วันนั้น
ค่ะ
ณตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เลื่อนเลย
ตัดสินใจกันคืนนั้นค่ะว่าจะเลื่อน
อืม
เร็วมากก็คือแบบสถานการณ์ไม่ดีเลยคุณแม่ก็มาบอกว่าสถานการณ์ไม่ดีคืออย่าเสี่ยงทั้งตัวเราแล้วก็เกรงใจคนที่จะมา
เดี๋ยวทำให้แขกทุกคน
แขกจะไม่
เอ๊ะจะมาไม่มาอยากมาแต่
สนุกด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อึดอัดใจเกรงใจกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เรา ตกใจไหมที่เห็นเขาร้องไห้หนักมาก
คือไม่ได้ตกใจครับผมเพราะว่าเราเข้าใจว่าหวานเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเขาแล้วก็รู้ว่าเขาน่าจะ
คือจริงๆจะบอกว่าชิน
ใช่ครับคือเรารู้ว่าเขาต้องเซนซิทีฟกับเรื่องประมาณแบบนี้แหละอะไรเงี้ยครับผมก็คืออย่างกวางเองอ่ะไม่ใช่ไม่สนใจว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอะไรเงี้ยต่อให้สถานการณ์มันแย่แค่ไหนคือเรื่องงานแต่งงานมันเป็นเรื่องของเราสองคนทำไมเราจะแต่งไม่ได้วะเราก็จะแต่งอ่ะทำไมอ่ะอะไรเงี้ย ก็แต่สุดท้ายคือเราฟัง ทั้งคุณพ่อคุณแม่หวานคุณพ่อคุณแม่กวาง ว่าเขามีเหตุผลอะไรบ้างที่แนะนำให้เราเลื่อนอะไรเงี้ยก็มีทั้งเรื่องแขกมาลำบากนะโรงแรมเขาเองก็ต้องมามีพิธีการมากมายกว่าจะเดินเข้าไปถึงงานได้ คนที่มาจะรู้สึกปลอดภัยไม่ปลอดภัยยังไงเราตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองจะปลอดภัยจากอยู่กับคนหมู่มากอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
ใช่ค่ะ
เราก็รับฟังเหตุผลแล้วก็โอเคครับง้นเลื่อน
เลื่อัน
คราวนี้กลับมารับมือกับ สภาพจิตใจของหวานยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็บอกเขาบอกว่า อันนี้มันคือการเลื่อนนะไม่ใช่การยกเลิก นะครับ ฟังเหมือนตลกแต่จริงๆคือเราพูดจริงๆคืออันนี้มันคือการเลื่อนนะ
ไม่ขำคือเข้าใจ
ใช่ไหมครับ
เข้าใจ
คือไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้นี่มันคือการเลื่อนมันไม่ใช่การยกเลิก
แล้วหวานก็นึกแต่อ้าวเหรอลืม
อะไรเงี้ยคือเราก็ตรงเข้าประเด็นเลยครับว่านี่มันไม่ใช่การยกเลิกคือสุดท้ายเราก็ยังรักกันนะไม่ใช่แบบว่าเรายกเลิกไม่แต่งงาน
ไม่ได้เลิกไม่ได้บอกเลิก
ใช่ ฮะ
บอกเลื่อนเฉย
ถึงขนาดต้องใช้คำว่าเย็นลงเลยแปลว่าตอนนั้นฟูมไฟหนักมากเลยเหรอ
ก็เสียใจค่ะคือหวานรู้สึกว่าในชีวิตคนคนหนึ่งที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมามีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วหวานก็รู้สึกว่าเออทำไมเราต้องเจอโควิดทำไมโควิดต้องเป็นอย่างนี้คือรู้สึกว่าตอนแรกโควิดไม่มีผลอะไรกับเราเลยนอกจากงานเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีอะไรสักพักหนึ่งมาเรื่องส่วนตัวรู้สึกว่ามันแบบดาวไปหมดทั้งในเรื่องงานด้วยทั้งเรื่องแต่งงานด้วยคือมันกระทบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คิดในใจเออก็เท่ดีเราก็จะได้เก็บการ์ดไว้สองแบบก็เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนก็เลยอารมณ์ดี
แล้วตอนนี้เลิกใหม่คือวันที่เท่าไหร่คะ
น่าจะเป็นพฤษภาปีหน้านะครับผมแล้วก็เลือกวันตอนนี้กำลังเลือกกันอยู่ว่าจะเป็นวันไหน
ค่ะ
ๆอืม
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าถามถึงสถานะณตอนนี้เราเรียกว่าแต่งงานกันหรือยังเพราะ
ยังค่ะ
ยังครับ
ยังใช่ไหมเพราะบางคนเห็นว่าแบบแต่งชุดเหมือนเข้าพิธี
ใช่ค่ะ
อืม
ไทยแล้ว
ชุดมันเต็มมากๆใช่ไหมครับผม
ชุดเต็มค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นจริงๆคือเหมือนไปขอเลิกเหรอหรือว่าไป
ไปทำบุญนะ
คือ ไปทำบุญค่ะอย่างในวันแต่งงานมันก็จะมีช่วงที่เป็นพิธีสงฆ์แล้วก็ค่อยมาเป็น
สวมแหวน
สวมแหวนขันหมากแล้วก็พิธีเลี้ยงเย็นใช่ไหมคะ
นะฮะ
แต่เรารู้สึกว่าเราไม่จะได้ไม่ต้องตื่นเช้าเราก็ไปทำพิธีที่วัดให้เสร็จแต่ชุดอาจจะเต็มหน่อยนะคะ
<laughs>
<laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้บางคนอาจจะมองว่าระยะเวลามันสั้นจังเลยแต่จริงๆแล้วบางทีความรักที่เรารู้สึกว่ามันใช่และลงตัวมันก็จะค่อยๆเดินแล้วก็ผ่านโจทย์อะไรต่อมีอะไรกันมาเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
มาถึงตรงนี้ตั้งใจอะไรไว้บ้างคะก่อนที่จะถึงวันแต่งงานซึ่งพิธีพี่รู้สึกว่าพิธีคือพิธีแต่สำคัญคือคนคนนี้ได้อยู่ข้างๆกันและเราได้เจอกันแล้วในวันนี้ ตั้งใจอะไรบ้างคะว่าน้ำหวานในการเป็นภรรยาเราตั้งใจทำอะไร
คือหวานเป็นคน ไม่ค่อยได้ดูแลแฟน ใน relationship ที่ผ่านๆมานะคะคือเราจะเป็นผู้ถูกดูแลมาเสมอ แล้วก็ รู้สึกว่าเราดูแลใคร ไม่เป็นเรา take care เป็นแต่เราคงดูแลได้แบบไม่ละเอียดหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่กับพี่กวางเนี่ยความตั้งใจตั้งแต่แรกคือหวานอยากดูแลเขาให้ดี ดีในที่นี้คือ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานทุกอย่างคืออยากให้เขาสบายใจมากที่สุดที่มีเราอยู่ข้างๆอะค่ะก็ตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวเองให้ดีเพราะว่าตั้งแต่หวานคบกับเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า หวานก็เป็นคนที่ ดีขึ้นก็เลยตั้งใจจะดูแลเขาไปให้ดีแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปจนสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะกวางล่ะคะ
ซึ้งไหม
ครับซึ้งครับ
<laughs> กวางตั้งใจว่ากวางจะเป็นพ่อบ้านหรือเป็นคุณสามีแบบไหนในการดูแลน้องหวาน
ก็ คือตั้งใจอย่างน้อยเนี่ยเรามีภาพแล้วว่าคือเราอยากอยู่กับหวานไปจนถึงวันสุดท้ายที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมเวอร์ไหม
ไม่เคยฟังอะไรแบบนี้เลยขนลุก
แต่จริง แต่
ซ้อมก่อนซ้อมงานแต่งงานโดนอยู่แล้ว
เลย
ก็เป็นเรื่องจริงครับที่เรานึกเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเราเจอแล้วคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาเราเจอเนี่ยเรารู้วันนี้เรารู้แล้วครับก็คือตั้งใจว่า อยากดูแลเขานะครับให้เขามีความสุขที่สุดให้เขา enjoy กับชีวิตของเขาที่สุดอะไรเงี้ยครับผมในระหว่างที่อยู่กับเรา
แต่สิ่งที่น่ารักมากของทั้งคู่ก็คือมีเรียกว่ามีปณิธานร่วมกันใช้คำว่าปณิธานเลยนะดูยิ่งใหญ่ <laughs> มีความตั้งใจร่วมกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองคนจะไม่เลิกกัน
ครับ ครับคือกวาง ไม่หย่ากันครับผม
ไม่อยาก
จะไม่หย่ากันถ้าวันที่เราแต่งงานกันแล้วเนี่ยคือ
นะ
เดินเข้าประตูวิวาห์ไปด้วยกันแล้วคือเราจะไม่
ไปไม่ได้เลยนะ
แยกกันแล้วนะจะไม่หย่ากันแล้วคือเพราะฉะนั้น นี่เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตนะครับผมก็ ต้องมั่นใจมากๆด้วยแล้วก็คือเราต้อง มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ
ถ้างั้นก็แปลว่ากวางยังมีเวลาคิดถึงพฤษภาปีหน้านะ
เดี๋ยวสิ
พูดงี้เดี๋ยวกลับไปนอยอีก
เดี๋ยวน้องร้องไห้อีกเดี๋ยวกลับไปนอยอีก
เดี๋ยววันกลับไป
พูดเดี๋ยวกลับ
ไม่น้อย
นอนอีก
ไปนอยอีก
ค่ะไม่น้อย ไม่น้อยค่ะต้องอดทนซึ่งกันและกันค่ะใช่ค่ะ ต้องคอยประคองไปเพราะว่าพี่กวางเองก็
เส้นเลือดขึ้นเลยดูดิ
บ้าเหรอ เขาก็มีนิสัยบางอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนให้หวานเหมือนกันนะคะก็ต้องค่อยๆประคองกันไปแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าแต่งงานไปแล้วก็คือตั้งใจว่าจะอยู่กันไปยาวๆ
ค่ะ มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างในวันนี้แม้ว่างานแต่งงานจะเลื่อนแต่อย่างที่
ครับ
รู้สึกอะค่ะว่าความรักของหนูยังคงเหมือนเดิมแหละ
ก็ ที่อยากจะบอกหวานก็เป็นเรื่อง ยิ้มทำไม
เอ้า ไม่ได้สิคะเราต้องมีความโรแมนติกนะคะ
เสียวไส้ เสียวไส้
ก็ คือด้วยความที่เรามีความต่างกันเยอะนะครับผมเรื่องความคิดที่มันต่างกันในหลายๆอย่างทำให้เรา มีการปะทะกันค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็แต่ก็เราก็มีวิธีผ่านกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันนะมันไม่ได้ทำให้เรารักกันน้อยลงนะครับแต่ว่า เรา ต้องขอบคุณเขาที่ยังมีความพยายามที่จะ แก้ไขแต่ก็คือเราก็ดีใจที่แบบว่าเอ้ยเขามีความที่ อยากปรับเปลี่ยนไปให้มันดีขึ้นนะอะไรเงี้ยพยายามหาวิธีหาทางกันอะไรเงี้ยครับผม ก็ ขอบคุณ ครับ <laughs> ร้องทำไม
ไม่ได้ร้องขนลุก
น้ำหวานค่ะ
ซึ้งคือหวานต้อง ขอบคุณเขานะคะที่เขาเดินเข้ามาอยู่ในชีวิตหวานณวันนี้เขาเดินเข้ามาหวานเชื่อมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอบคุณที่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่คบกันเราผ่านอุปสรรค อะไรต่างๆมาด้วยกันหวานก็อยากขอบคุณที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่เคยปล่อยมือหวาน แล้วก็จับมือกันไปแน่นๆนะจ๊ะ โอ้ย
เห็นไหมซ้อมไว้ก่อนนะคะ
เขิน
เห็นบอกว่าวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
มีคำถามอยากมาถามพี่อ้อยพี่ฉอดด้วย
ก็มีคำถามครับผมก็
นี่รู้ไหมว่าเขาจะถามอะไร
ไม่รู้ค่ะ
จริงเหรอ
คือคู่เราเนี่ยมันมีที่เพิ่งเล่าเมื่อกี้เลยครับผมคือมีการทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยครับอาจจะด้วยว่าอย่างที่บอกเรื่องความคิดที่มันต่างแนวต่างเส้นกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมีช่วงที่มันปะทะกันบ่อยอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเคยคิดว่าทำยังไงให้ไม่ทะเลาะ ตอนนี้ยอมแพ้ความคิดนั้นไปแล้วนะครับก็คือทำยังไง ให้ รับมือการทะเลาะกันได้ดีที่สุดดีกว่านี่ก็เลยอยากจะมาถาม พี่ว่าแบบมี ความคิดยังไงครับว่าเราทะเลาะกันเนี่ยเราจะรับมือเวลาที่เราช่วงเวลาเดือดเดือดตอนนั้นที่เราทะเลาะกันเนี่ยเราจะรับมือมันยังไง
คือต้องเข้าใจว่าพี่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนรู้แล้วแหละว่าการทะเลาะกันมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีซะทีเดียว
ครับ
เพราะการทะเลาะมันคือการเรียนรู้นะพี่ว่าจังหวะเวลาที่เราทะเลาะกันนะสังเกตสิว่าทั้งสองคนแหละจะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายยอมฟัง เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาคิดยังไงทะเลาะเอาไม่เป็นปัญหาใหญ่หรอกแต่ทะเลาะแล้วฟังกันหรือเปล่าแล้วหลังจากทะเลาะแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขมันยังไงพี่ว่าซึ่งตอนนี้พี่ว่าสองคนได้ผ่านขั้นตอนต่างๆมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะงั้นมันถูกแล้วที่บอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนคิดว่าจะไม่ทะเลาะกันซึ่งความจริงพี่ว่าอันตราย
ครับ ครับ ครับ
คนไม่ทะเลาะกันเนี่ยอันตรายนะเพราะยิ่งหลายๆคู่อะค่ะใช้วิธีแบบ
ครับ
ใช้ความ เงียบสงบเพื่อจะสยบปัญหาแต่มันไม่ได้สยบจริงอะ
ครับ
บางคนบอกเงียบๆแล้วก็ผ่านมันไปแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านแต่ปัญหามันถูกซุกไว้ใต้พรมเต็มไปเลย ในขณะที่ตอนที่เราระเบิดอารมณ์พูดกันอะไรต่างๆเรากลับ บอกกันนะมันเหมือนการบอกกันพี่ว่าการทะเลาะกันมันคือการที่เราแจ้งความจำนงกับอีกฝ่ายอะ
ครับ
ว่าฉันอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรเพราะถ้าไม่ทะเลาะกันก็ไม่ได้เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ว่า
ครับ
ชีวิตคู่มันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆมั้ง
พี่ว่าทะเลาะกันยังไงที่ยังรู้สึกเป็นทีมเดียวกัน
อืม
หลายครั้งอะความสะใจอะเดี๋ยวมันจะนำมาซึ่งความเสียใจ ตอนทะเลาะตอนเราขึ้นง่ายเราจะพูดทุกประโยคที่ทำให้เธอเจ็บที่สุดทั้งที่บางทีนะคะความรู้สึกจริงๆอะเราไม่ได้ไปแรงถึงขั้นนั้นเลยอะและพี่อ้อยเชื่อว่าตอนที่น้องขึ้นอะพอถึงตอนที่น้องลงปั๊บน้องรู้สึกผิด น้องรู้สึกเสียใจว่าโหเราไม่ควรพูดประโยคนี้เลยอะเพราะในที่สุดคนที่เรารักเสียใจเราเจ็บกว่าอีก เพียงแต่มันก็ต้องเป็นบทเรียนในการเรียนรู้ครั้งต่อๆไป อย่าพยายามแข่งกันเสียงดังแต่อันนึงเท่าที่พี่อ้อยนั่งฟังมาตลอดสิ่งหนึ่งซึ่งมันมักจะทำให้เกิดการทะเลาะเพราะว่าน้ำหวานมักจะตั้งคำถามว่าทำไม ต้องเกิดโควิดทำไมเหรอคนอื่นเขาโพสต์ภาพได้ทำไมเธอถึงโพสต์ภาพไม่ได้คำถามว่าทำไมเป็นคำถามที่ตอบยากมากทำไมมันแบบชี้หน้าเลยอ่ะ
อีกคนจะรู้สึกทันทีว่าฉันกำลังถูกตำหนิอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะนั้นจริงๆแล้วทำไมมันไม่มีจริงหรอกจริงมันคือยังไงมากกว่า การที่เรารู้เราเป็นคนขึ้นง่ายเราก็ลองดูค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเมมใหม่ ฉันจะไม่ขึ้นง่าย ถ้ารู้ว่าเราต้องรักกันอยู่แล้วต้องอยู่กันแบบนี้ฉันจะไม่ยอมหย่าไม่ยอมเลิกกันอยู่แล้วทำไมต้องพูดแรงล่ะคือถ้าเราแตะเบรกตัวเองได้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะชินกับการแตะเบรกพอเริ่มเอาแล้วนะ1 2 3 2 1เบาลงลูก จะได้มีเวลาในการที่เก็บสะสมวันเวลาดีๆเราผ่านโจทย์ใหญ่ๆกันมาตั้งเยอะ
ก็อย่างที่พี่อ้อยบอกนะคะทะเลาะแบบเป็นทีมเดียวกันกับทะเลาะแบบคนละพวกเป็นคนละอย่างเนาะ ทะเลาะแบบคนละพวกอ่ะเราจะตั้งใจเอาชนะกันอย่างเดียวเพราะพวกเธอพวกฉันฉันต้องชนะเธอแต่พอทะเลาะเป็นทีมเดียวกันคือจุดหมายเราอันเดียวกันคือเราอยากจะแก้ปัญหาร่วมกัน งั้นความเป็นทีมสำคัญ
นะ
เป๊ะเลยครับผม
เป๊ะเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปดูหมอที่ไหน
ไม่ใช่เรื่องดูหมอเลยนะ
และใครที่เคยบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งเนี่ยอันนี้ผมเถียงนะแต่รักหมดใจเนี่ย
พูดเก่งเขาบอก
เห็นด้วยเอาจริงๆพูดเก่งมากนะครับแล้วก็รักหมดใจกันทั้งคู่นะครับกวาง
ค่ะค่ะ
เอบีนอร์มอล และหวานซาซ่าครับวันนี้ขอบคุณมากคร
ครับ
ขอบคุณนะ
ับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
คะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะฮะมากันเป็นครอบครัวเลยนะครับนุกสุทธิดาเธอจะกลับมาเปิดใจอัปเดตชีวิตล่าสุดของเธอกันอีกครั้งหนึ่งใน Club Friday Show แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยคร
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากๆเลยครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผม
ค่ะ
ผมแล้วเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เราไม่อยากแต่งงานเพราะเราไม่เชื่อเรื่องแต่งงานหรือว่าเรายังไม่เจอ
อืม
ก็มีคำถามเนี้ยอยู่ในหัวมาโดยตลอดเลยครับจนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอหวานนี่ครับคือเราเห็นภาพว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราต้องอยู่กัน24ชั่วโมงจะเป็นยังไงทำงานเสร็จกลับมาบ้านเหนื่อยๆกลับมาเจอหน้าหวานจะเป็นยังไงแล้วต้องคุยกันตลอดจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมเราเห็นภาพนั้นเราเจอคนที่ใช่แล้วด้วยมันไม่เห็นมีเหตุผลจะต้องรอเลยอะไรเงี้ย
เพราะรักก็คือรัก